วันนี้เรามาชม BM E92 งานแก้ระบบทั้งคันกันบ้างนะครับ คันนี้ติดตั้งชุดระบบ Accuair มาจากที่อื่น เจ้าของรถเล่าให้ฟังว่าแก้มา 2 ล้าน ชุดระบบ Accuair ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็แก้รั่วที่โช้คหน้า ข้างหลังที่ทำถุงมาผิดสเปค ขาเซ็นเซอร์ก็ใช้งานไม่ได้ ระบบ Accuair ก็ใช้ไม่ได้เลยครับ ทางเราก็ทำการแก้ไขให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่ใช้ระบบชุดเดิม เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้เป็นระดับยกสูงข้ามเนินนะครับ เบอร์ 2 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งใช้งานนะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งเตี้ยนะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน กองครับ ทางเราได้ทำการติดตั้งขาเซ็นเซอร์ระยะใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ล็อกสเปคโช้คไว้ เช็ครั่ว เช็คระบบ เพิ่มวาล์วบล็อกแท้ Accuair ไป 1 ตัวนะครับ ระบบสายไฟถกใหม่ทำใหม่ ขอบอกว่าจบแน่นอน 100% ครับ ถ้าไม่จบ ผมคืนกันให้เต็มจำนวนตามที่ทำมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ